เอ้ยรักแล้วเนาะ
สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านเหงียงตำบลแขม
ที่
อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับวันนี้มาพบกับรำสะเองนะครับ
ภายในนกที่ที แม่เฮาเอ้ย ปากมันห้องมา
วิธีความเชื่อของไทยบ้าน
ใจ
นะครับศรีสะเกษเฉพาะกลุ่มนะครับนี่ครับ
กับ อ่า
หวนคืนสู่วงการครับหมอแคนเสือ แล้วก็มือกลองจากบ้านหอยแล้วก็บ้านก่อโพสีสุวรรณนะครับ นึกว่าแกเลิกเป่าไปแล้วนะครับหมอแคนเสือนะครับ วันนี้มาที่บ้านเนียงนะครับ
คุณจ้า
ส่วยปนลาวภาษาที่ใช้นะครับ
หาย คุณนา
มีหมอลำมาจากโพสีสุวรรณนะครับนี่
บุญพามา จึงได้มาพออุ่น บุญนายจึงในฟ้าขันบุญน้อยยังบ่เห็นน้อง
อย่าตัวเด้อเจ้าจะอย่าตัวมากองมาแค้นเด้อเจ้าเด้อสาวปัญญาเอ้ย
คันมาเสียงแห้งสร้าง กะสินแห่ พระเจ้าแห่ ลาแม่เอ้ย ผู้บ่ได้ก่อสร้าง ไฟยังได้มือแห่น้ำหนักหวานเลิงเลิงไฟเอ้ย น้อข้าวลองกินข้าว อยู่หน้านอน ไอ้มกกันมกกองสังมาลาย พี่เฮาเอ้ย มันนกกระจิกกระจอกน้อย ตั้งมาปล่อยให้หากินนะ น้อย มันเจ้ากินขี้มา บักเขียวคำเจ้าเครื่องสี แม่เฮาเอ้ย แดดแห้งแข็ง แห้งแห้งแห้งพากันไปกินน้ำตาลเพิ่นเด้
เห็นมันไปไทยอยู่อยู่สองสังงำบ่ เพราะว่านํไปนํไปเบิ่งอยู่ ก็จะเห็นไปอันนี้มองหลวงปู่สวงก็จะเปิดไปผู้หอดสองสังงำ พอมื้อนั้นเขาไปอันนี้สองสังงำอยู่นะ ก็แล้วว่าเอ้าคราวนี้ก็จะไปหอดสองสังงำ
เสียจัง
ร้านเคยอยู่หัน อยู่สองสังงำ
คุณเจ้า
ตลาดใกล้แห้งจากสองสังงำ
ที่ปล่อยแม่มาตั้งเอ้ย
มีแต่พวกไปเห็นไฮโล
ยา เอาน้องเจ้าเจ้า เจ้าเก้าหอมกัดไว้มา
อย่าเถ่าเด้อเจ้าไม่เถ่าอย่าเถ่าเด้อ
แม่ครูบาเอ้ย แม่ได้เป็นผู้แล้ว บ่แม่นผู้กะต่อยน้อแม่น้อ แม่ได้เป็นน้อใหญ่แล้ว เป็นน้อยบ่ของคือนะ หวานเอิงเอิงไปเอ้ย เขากะสา ว่าบ้านยังนี่นะ ดินดาห้ามน้ำสุม ปันว่าป่าซุ่มฟอนสมัยไข่แกงหาง ปันว่าป่าน้ำมอนคือเสียงป่ากัน ตักกะจันหอมเจ้ามือมาบึงลูกบน จ้า
ยายเทพจากโนนแตนส่งเข้าประกวด นะครับ ลงแล้วครับ
เจ้าเป็นนางสวรรค์ ฟ้า เทวดาหาลงมาเกิด ที่เฮาเอ้ย คนมาในลุมพา ก็มีเจ้าเป็นผู้เดียวแล้ว
มาถ่ายทุกครั้งผมก็จะให้ดู เสื้อดำลายย้อมมะเกลือเสื้อลำลายลูกแก้วของศรีสะเกษนะครับ ที่คุณยายๆใส่นะครับนี่ครับแล้วก็พาดกับผ้าไหมพื้นเมืองนะครับ แล้วก็มีบางเจ้าก็มี ใส่เสื้อแสวนะครับเนี่ยอย่างคุณยายคนนี้เสื้อแสวนะครับ
ให้พี่ยาวยาววาน
ของศรีสะเกษนะครับ
คือสิ่งไฟพัน
ผ้าถุงเป็นผ้ามัดหมี่นะครับผ้าไหมมัดหมี่
เฮาเอ้ย ให้ผู้อาย พี่นาให้ผู้ขอ เด้อ
เป็น วิถีชาวบ้านนี่ครับป้าม่อนเพิ่นก็ยังอยู่ได้เพิ่นเลี้ยงม่อนผูกม่อนไว้ข้างๆบ้านนะครับนี่เออนี่เล่าตากผ้าเพิ่นนี่คือเห็น วิถีพื้นบ้านไปนำเนาะครับบรรยากาศเก่าๆพี่พี่น้องนั่งถ่ากันล่ำอยู่ นะครับ เสื้อแซว
อายมาตั้งหลาย เจ้าผู้เป็นหง จากน้อยอยู่ในทาง
แม่คู่จากบ้านเดือ
ปีเขาเออ
เก้าสิบกว่าปีนะครับ
ว่ามันเป็นหลอนเจ้าก็มันคนจันทรา ก็มันหอดนอเด้ ไป
หมอแคนเสือนะครับ กำลังเป่า ลายแคนสะเองนะครับ แล้วก็ผีฟ้านะครับที่นี่จะเล่นกันสองแบบนะครับเป็นการรำเพื่อบูชาให้อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแหงนะครับนี่ ของงัวของควายเพิ่นก็อยู่ข้างบ้านนะครับนี่เป็นแบบยุคเก่าอยู่เด้ เหล่าเพิ่นมีฮอดวาวครับนี่ มีเห็นบ่ครับ วาว จุฬาว่าตัวนี้นะครับเนาะเหล่าเขาอย่างดีเลยครับนี่เราคนมีเงินได้เราแบบนี้เราใหม่นะครับ มีข้าวไก่ นะครับนี่คือวิธีแบบบรรยากาศภาพเก่าๆเนาะเนี่ยว่าเราแฝดนี่เราแฝดนะครับนี่ฟ้าใหม่ไล่กูเพิ่นต่อเอ่ออยู่ในครัวเนาะ ต่อบ้านมากๆก็ยังใส่แบบ นี่คือใหม่สมัยเก่าได้ไล่กรุบนะครับ สารเองนะครับผมนี่กีท่อผ่านะครับนี่ จอ เลี้ยงไหมนะครับในละท่อเสือด้ามบะเกลือท่อผ่าไหม นี่แหละครับ คือวิถีบ้านเฮาเนาะ นะครับสำหรับ ความเชื่อเนาะแล้วก็เห็นบรรยากาศสภาพแวดล้อมอยู่ รอบๆการที่มาถ่ายทำมื้อนี้นะครับผมที่ ตำบลแขมนะครับบ้านเนียงอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับอ๋อกล้องกำลังขึ้นแล้วได้บัดนี้ กล้องนะครับคักขนาดเลยกำลังลงกันแล้วครับนี่ลงกันแล้วครับ เอาแล้วครับโดดแล้วครับบัดนี้ นี่คือบรรพบุรุษมาลงหรือว่าแผนมาลงเนาะครับเนาะ ของรักษานะครับ ก็ผู้เฒ่าเนาะได้ มีความสุขนะครับในการสืบต่อนะครับบรรพบุรุษนะครับ เรียกว่าการรำ บูชาแถนนะครับ นี่คือวิถีชีวิตความเชื่อนะครับเฉพาะกลุ่มนะครับ โอ้คักขนาดเลยครับบัดนี้ สังคมผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะนี่แหละครับตั้งพ่อแต่แม่เฮ็ดมา ก็จะรำตั้งแต่เช้าประมาณสิบโมงบ้านเหงี่ยงจะเสร็จวันเดียวนะครับแล้วมือเดียวคนว่าประมาณ สี่ห้าโมงแรงกันแล้วคนว่าก็จะเก็บดอกไม้นะครับกับเป็นด้านเสร็จพิธีเนาะในการ รำสะเองในวันนี้นะครับผมที่บ้านเหงี่ยง อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ